ครับ สวัสดีครับ
ค่ะเสียงชัดแล้วนะคะ
ครับตอนแล้วเมื่อกี้พอดีอยู่ในพายุพอดีครับ
อ๋อ
อาจจะมันไม่ค่อยได้ยินครับครับอันนี้ขึ้นลมสงบแล้วครับ
รอดพ้นแล้วนะคะ โอเคค่ะพี่
<laughs> ครับผมครับ
<laughs> ได้เรามาต่อกันดีกว่าค่ะพี่เมื่อกี้ก็ตลาด
ครับ ครับตลาด ครับตลาดก็วันนี้ก็คงจะปิดแถวนี้แหละ1587 86นะครับหรือ88อ่ะมันก็เก่งนะคือสามารถยืนที่บริเวณกรอบบนได้ละ1585นะครับวันนั้นก็ยกระดับไปที่ประมาณ
ค่ะ
1,600 จุดนะครับ
ค่ะ
1595 1,600 จุดเป็นแนวต้านถัดไป ประเด็นก็คือติดตามงบกลุ่มแบงก์ในสัปดาห์หน้านะครับถ้า
ค่ะ
จะไปได้ดีก็คือต้องมีเซอร์ไพรส์เชิงบวกนะครับสำหรับช่วงการประกาศผลการดำเนินงานนะครับถ้าเกิดว่าออกมาเสมอตัวหรือว่าน้อยกว่าคาดอาจจะมีแรง sell cash นะครับแต่ว่าในภาพรวมก็คือมอง upside มันก็น่าจะจำกัดประมาณใกล้ๆ 1,600 จุดนะครับหรือมากกว่านั้นคือประมาณ
ค่ะ
1625 เพราะฉะนั้น คือถ้าเป็นพอร์ตระยะกลางถึงยาวอาจจะเริ่ม take profit
ค่ะ
นะครับ บริเวณใกล้ๆ 1,600 นั่นแหละเพราะว่า
ค่ะ
มันจะขึ้นต่อเนื่องก็ดูอาจจะ ต้อง fundamental มันต้อง support ไปอีกแล้วว่าผลการดำเนินงานผล ประกอบการบริษัทจดทะเบียนนะครับมันต้องเหมือนกับ
ค่ะ
earning มันต้องมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่จุดตื้อประมาณ 1,600 จุดครับผม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นหุ้นรายตัวล่ะคะ
หุ้นรายตัวนะครับหุ้นรายตัว เอาของเก่าก่อนละกันนะครับที่
ได้ค่ะ
เห็นราคาเริ่มมาก็คือทีโมนะครับ
ทีโม
ถ้ามีอยู่ถือไว้ได้อยู่ครับ
ค่ะ
ต่ำกว่า 2.70 บาทไม่ดีนะครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแถวประมาณ 2.80 ละประเด็นก็คือถ้าเป็น
ค่ะ
ในระยะสั้นนะครับจะมีวันนั้นฟรีประมาณต้นเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็มูลค่ามันจะเยอะนะเพราะว่าไอ้ราคาใช้จริงมันต่ำกว่าราคาตลาดปัจจุบันดีเพราะฉะนั้นไอ้ตัว warrant เนี่ยมันจะมี intrinsic value เข้ามาด้วยนอกจากจะ time value ที่ หลายๆบริษัท ให้ warrant ฟรีจริงแต่ว่ามันไม่มี intrinsic value นะครับมันมีแค่
ค่ะ
time value มูลค่ามันเลยไม่ค่อยเยอะแต่ว่าไอ้พีโมเนี่ยผมว่ามันน่าจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเดือนเมษาก็น่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะครับเพื่อเอา warrant ฟรีหรือว่าถ้าดูในภาพรวมกันนั้นเนี่ยก็คือเรื่องการลงทุนนะครับ ไซส์ใหญ่เหมือนกันถ้าเทียบกับไซส์เดิมของบริษัทเนี่ยกำลังการผลิตมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะเพื่อผลการดำเนินงานเนี่ยในภาพระยะยาวเนี่ยมันจะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับก็
ค่ะ
สามารถซื้อถือได้นะครับผมตัวพีโมแล้วอื่นๆก็ยังภาพยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากมายนักนะครับก็
อ๋อพีโม
ดูมอนิเตอร์กรอบล่างเหมือนเดิมอย่าง TSF ก็ 0.37 นะครับไม่ต่ำกว่าก็ยังได้อยู่ตอนนี้ขึ้นมาในโซนประมาณ 0.40 41 ละ
ค่ะ
ส่วน ตัว CIG 0.72 นะครับไม่ต่ำกว่ายังได้ครับเหมือนกันตัว
CIG ค่ะ
SMAT มันขึ้นมา hit target แล้วอาจจะชะลอตัวลงก่อนนะครับพักตัวก่อนออลิถ้าตอนนี้ต้องเป็นถือยาวหน่อยแล้วเพราะว่าวันจันทร์จะได้
ออริ
X ตัวเงินปันผล XD หุ้นปันผลนะตัวทีนะครับ
ค่ะ
2.5 หุ้นเดิมได้1หุ้นปันผลฟรีนะครับ
ค่ะ
แต่ดูว่าเป็นหุ้น growth stock นะครับสำหรับไอตัว
อืม
ภาพผลการดำเนินงานที่จะเติบโตสูงนะครับตัวออลินะฮะ
ค่ะ
ส่วนด้านซีรีส์
S
M นะครับซีรีส์ M ก็ให้ดูที่ 1,500 ฮัลโหลครับ
พี่อ๋อง S ค่ะ STPI ล่ะ
ฮะอ๋อ STPI นะครับ STPI 10 บาทไม่ต่ำกว่าครับ ได้
STPI ไม่
มองว่ามันน่าจะขึ้นไปประมาณในโซนกรอบบนละที่
ค่ะ
11.4 ประมาณนี้ครับซื้อได้เหมือนกันมีอยู่ถือต่อนะครับ
ค่ะ
STPI
อ่า
ฮะ
ได้ค่ะต่อไปค่ะ TFEX
TFEX นะครับซีรีส์ M ถ้ายังไม่มีฐานะเดี๋ยวรออัปเดตสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าโฮ short ไว้อยู่ก็ 1,005 จุดถ้ามันทะลุกว่านี้มันจะอาจจะกระโดดไปเยอะหน่อยที่ประมาณ 1,015 จุดครับเพราะฉะนั้นดู
ค่ะ
1,005 จุดถ้าสูงกว่า อาจจะต้อง cut loss นะครับ
อืม
ตัวที่ให้ hold short ไว้อะครับผม
ค่ะได้ค่ะพี่
ส่วนทองคำก็เว้นแต่ก่อนครับ
ทองคำ wait and see นะคะ
ครับผมครับ
ได้ได้พี่อ๋องอวยพรพี่ๆนักลงทุนนิดนึงสิคะปีใหม่ไทย
ครับ ครับ ก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นปีใหม่ไทยด้วย
ค่ะ
ก็ ใช้เวลาให้เต็มที่นะครับพักผ่อน ให้
ค่ะ
เต็มที่เลยอยู่กับครอบครัวนะครับอยู่กับคนที่รักนะฮะ
อืม
สังสรรค์กันให้เต็มที่เพื่อมาเริ่มกันใหม่ในวันจันทร์หน้าอันนี้4 วันหยุดนะครับแล้วก็
ค่ะ
มาเทรดกันใหม่นะครับหรือว่ามาลงทุนกันใหม่นะฮะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับอย่างระมัดระวังเพราะว่ารถมันเยอะนะครับคนเยอะ
ได้ ใช่
อาจจะระวังนิดนึงเรื่องอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ใจเย็นๆบางทีอาจจะแบบช่วงเทศกาลนะเนอะมันที่เที่ยวคนมันเยอะก็ใจเย็นกันนะครับผมครับแล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าด้วยรักและหวังดีสวัสดีครับผม
ใช่ค่ะ โอ้โห จบได้สวยงามมากขอบคุณพี่อ๋องมากนะคะ
ครับ อะไรนะครับผม
ขอบคุณพี่อ๋องมากๆค่ะ
ได้นี่มาที่ออฟฟิศพี่มอนนะเนี่ยตอนเนี้ย
เห็นไหมว่าแล้วมีอะไรดีๆที่ออฟฟิศแน่ๆเลย
ครับ ใช่ ครับมี
<laughs> มี
ท่าน นักทุนน่ารักมาซื้อหนังสือด้วยถึงที่เลย
อย่าลืม เหรอคะ
ครับ
โอ้อย่าลืมรดน้ำพี่ม่อนด้วยนะคะฝากรดน้ำพี่ม่อนด้วยใช่
ครับอุ่นต้นน้ำด้วยเหรอ อ๋อฝากร้านพี่ม่อนได้ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้พี่อ๋องขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาล่ะขอบคุณพี่อ๋องมากนะคะก็โห